สวัสดีนักเดินทางทุกท่านครับ ผม PhD.REYNOLDS แล้ววันนี้เราอยู่ด้วยกันกับคอนเทนต์ 7,700 เพชรฟรีใน patch 4.6 สายฟรีไม่ควรพลาดจะมีอะไรกันบ้าง เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ อันดับแรกนะครับก็จะเริ่มกันที่เกณฑ์ในการคำนวณก่อนนะครับผมสำหรับเกณฑ์ในการคำนวณในครั้งนี้นะครับก็จะเริ่มคำนวณนะครับโดยนับระยะเวลาตามระยะเวลาของ patch 4.6 โดยจะเริ่มตั้งแต่วันที่ 24 เมษายน แล้วก็สิ้นสุดวันที่ 5 มิถุนายนครับรวมทั้งสิ้น 42 วันนะครับผมซึ่งข้อมูลที่จะใช้ในการคำนวณต่อไปนี้เป็นข้อมูลที่มาจาก Official แล้วก็ข้อมูลทางสถิติ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยว่าจำนวน Primogems ที่คุณจะได้เห็นเป็นจำนวน Primogems ขั้นต่ำที่คุณจะได้รับอย่างแน่นอน มาเริ่มกันที่แหล่ง Primogems แหล่งแรกกันเลยนะฮะ ก็คือกิจกรรมนะครับผมสำหรับกิจกรรมนะครับ ก็เริ่มกันที่กิจกรรมหลักนะครับผมของ patch นี้กันก่อนเลยดีกว่าสำหรับกิจกรรม Iridescent Arataki Rock In for Life นะครับผมก็เป็นกิจกรรมนะครับเกี่ยวกับเครื่องเล่นดนตรีนะครับผมที่เคยมาแล้วใน patch ก่อนๆนะครับผมซึ่งก็คาดว่าน่าจะสนุกเช่นเดิมนะครับเท่านั้นไม่พอยังมีของรางวัล Signature นะครับ อย่างตัว Night Wind Horn อีกด้วยนะฮะ แล้วก็แจกตัวละคร 4 ดาวฟรีอย่างโกโลด้วยนะครับผม ก็อย่าลืมไปเข้าร่วมกิจกรรมกันนะครับสำหรับกิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมหลักนะครับผมดังนั้นจึงประเมินปริมาณ Primogems อยู่ที่ 1,000 Primogems นะครับ ถัดไปก็เป็นกิจกรรมซ่อนหานะครับ หรือกิจกรรมซ่อนแอบนะ ก็คือ Wintrace นั่นเอง Seekers and Strategy นะฮะ ก็สำหรับรอบนี้ก็จะเป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดิมนะครับ ก็จะได้ตัว Primogems นะครับทั้งหมด 420 Primogems นะครับ ไปกันต่อที่กิจกรรมถัดไปนะครับผมสำหรับ Specially Shaped Syrian Search ครับก็เป็นกิจกรรมย่อยเช่นเดียวกันครับ ดังนั้นก็จะประเมิน Primogems นะครับอยู่ที่ 420 Primogems นะครับตามข้อมูลทางสถิตินะครับผมถัดไปนะครับก็เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับการต่อสู้หรือว่า Combat นะฮะสำหรับ Vibro Crystal Applications นะครับซึ่งกิจกรรมนี้ก็เคยมาและในหลาย ๆ patch นะครับผมดังนั้นก็จะประเมินตามข้อมูลทางสถิติอยู่ที่ 420 Primogems ละกันนะครับ เพราะฉะนั้นแหล่ง Primogems ที่จะมาจากกิจกรรมทั้งหมดเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ 1,000 บวกกับ 420 คูณ 3 เนอะเพราะว่ากิจกรรมย่อยเนี่ย 3 กิจกรรมนั่นเอง ก็จะกลายเป็น 2,260 Primogems นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัว Characters Test Run นะครับผมโดยการทดสอบตัวละครนั่นเองนะฮะ ในครั้งนี้ก็จะมีตัวละครมาให้ทดสอบด้วยกัน 4 ตัวละครนะครับผมก็จะประกอบไปด้วย phase แรกนะครับผม Arlecchino Lyney สำหรับใน phase ที่ 2 นะครับก็จะมีคุณหมอไปจูแล้วก็ Wanderer นะครับผมรวมทั้งสิ้น 4 ตัวละครนะครับผมโดยจะได้ตัวละครละ 20 Primogems นะครับ 20คูณ4เท่ากับ 80 Primogems นะครับถัดไปก็จะเป็นตัว Story Quest ตัวละครใหม่อย่าง Arlecchino นะครับผมก็จะประเมิน Primogems นะครับอยู่ที่ 60 Primogems นะครับถัดไปก็จะเป็นตัว Story Quest เช่นเดียวกันนะครับ ก็รอบนี้ก็จะเป็นตัว Story Quest ของ Kino นะครับ จะได้ทั้งสิ้น 60 Primo Gems นะครับลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นแหล่ง Primo Gems จากการทำ Daily Login หรือว่า Login รายวันนั่นเองนะครับ ตามระยะเวลา patch เนี่ยคุณจะสามารถ Login ได้ทั้งหมด 4 ครั้งด้วยกันนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วยวันที่ 4 11 และก็ 18 ของเดือนพฤษภาคม แล้วก็วันที่ 4 ของเดือนมิถุนายนนะครับ รวมทั้งสิ้น 4 ครั้งเนาะครั้งละ 20 Primo Gems 20คูณ4เท่ากับ 80 Primo Gems นะครับ ถัดไปนะครับก็จะเป็น Live Version ใหม่เนาะซึ่งระหว่าง Live เนี่ยผู้พัฒนาเนี่ยเขาก็จะมีการแจกโค้ดเนาะซึ่งเราจะนำโค้ดที่เขาแจกเนี่ยไปกรอกที่หน้าเว็บแล้วก็จะได้ Primo Gems กันแบบฟรีๆไปเลยเนาะอยู่ที่ 300 Primo Gems นะครับ ถัดไปก็จะเป็นอัปเดต patch ใหม่นะครับผมเมื่อเราอัปเดต patch ใหม่แล้วก็เข้าเกมมาเนี่ยทางผู้พัฒนาจะส่ง Primo Gems นะครับมาให้เราทางจดหมายเลยนะครับอยู่ที่ 600 Primo Gems นะครับทุก patch เลยลำดับถัดไปก็จะเป็นตัว Daily Commissions หรือว่า Quest รายวันนั่นเองนะครับผมซึ่ง quest รายวันนะครับจะได้วันละ 60 Primo Gems นะครับก็ระยะเวลา patch อยู่ที่ 42 วัน เพราะฉะนั้นการคำนวณเนี่ยก็จะเป็น 60 คูณ 42 เท่ากับ 2,520 Primo Gems นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็น Content End Game อย่าง Abyss นะครับผมสำหรับใครที่ไม่ได้ลง Abyss เนี่ยก็ไม่ต้องกังวลนะครับ ผมได้ทำการคำนวณแยกเอาไว้ในสรุปด้านหลังแล้วนะครับผมมาสำหรับ Abyss เนี่ยจะมีการ reset นะครับผมทั้งหมด 4 ชั้นด้วยกันนะ ก็จะเป็นชั้น 9 ถึงชั้น 12 นะครับ โดยใน patch เนี้ยจะมีการ reset ทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันนะครับ ก็จะประกอบไปด้วยวันที่ 1 แล้วก็ 16 พฤษภาคมครับ แล้วก็วันที่ 1 มิถุนายน รวมทั้งสิ้น reset 3 ครั้ง ซึ่งการลงครั้งหนึ่งเนี่ยจะได้ 600 Primo Gems นะครับ reset 3 ครั้ง ดังนั้นการคำนวณเนี่ยก็จะเป็น 600คูณ3เท่ากับ 1,800 Primo Gems นะครับผมลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของร้านค้าไพมอนหรือว่าไพมอน Bargain นะครับผมสำหรับร้านค้าไพมอนเนี่ยก็จะมีการ reset ทั้งหมด 2 ครั้งด้วยกัน ก็คือประจำเดือนพฤษภาคม แล้วก็ประจำเดือนมิถุนายนนะครับผมซึ่งเราก็สามารถแลกซื้อตัว Intertwine Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูได้ทั้งหมด 10 เม็ดด้วยกันนะครับสำหรับผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้นะครับก็จะสิ้นสุดที่ตรงนี้เนาะซึ่งก็จะได้ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่ 7,760 Primo Gems แล้วก็อีก 10 Intertwine Fate นะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของผู้ที่จะสนับสนุนเกมกันแล้วนะครับก็จะเริ่มจากพรรายวันก่อนเลยในที่นี้ผมจะใช้ตัวย่อว่ามูลแล้วกันนะครับโดยจะได้วันละ 90 Primo Gems นะครับระยะเวลา patch อยู่ที่ 42 วัน เพราะฉะนั้นการคำนวณก็จะเป็น 90 คูณ 42 เท่ากับ 3,780 Primo Gems นะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของ Battle Pass นะครับผมซึ่ง Battle Pass เนี่ยก็จะได้ทั้งสิ้น 680 Primo Gems นะครับแล้วก็ยังมีเม็ดกาชาสีชมพูหรือว่า Intertwine Fate นะครับผมอีก 4 เม็ดด้วยกันนะครับที่เลเวล 50 นะครับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของการวิเคราะห์กันแล้วนะครับผมสำหรับการวิเคราะห์นะครับผมก็จะเริ่มจากตัวกราฟนะครับผมโดยทางด้านแนวตั้งนะครับก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ Primo Gem นะครับส่วนแนวนอนเนี่ยก็จะเป็นผู้เล่นสายต่างๆเนาะ F2P คือสายฟรีแท้ 100% BP คือเติม Battle Pass อย่างเดียว Moon คือเติมพอรายวันอย่างเดียว แล้วก็ Moon บวก BP เนี่ยคือเติมทั้ง 2 เลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นที่เติมทั้ง 2 เนี่ยจะได้ตัว Primo Gems นะครับเยอะกว่าผู้เล่นที่เป็นสายฟรีแท้อยู่ที่ 17%เลยทีเดียวลำดับถัดไปนะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์แหล่งที่มาของ Primogems นะครับของ patch นี้นะสำหรับ patch นี้นะครับผมมาเป็นอันดับหนึ่งเลยคือการทำตัว Daily Commissions หรือว่า Quest รายวันนะอยู่ที่ 32%เลย ถัดไปก็เป็นกิจกรรมอยู่ที่ 29% Abyss อยู่ที่ 23%นะซึ่งก็ถือว่าเป็น top 3 ของเกม Genshin เลย ถัดไปก็จะเป็นอัปเดต patch ใหม่อยู่ที่ 8% Live 4%แล้วก็จะเป็นยิบยิบย่อยๆ ตามลำดับนะครับลำดับถัดไปก็จะเป็นสรุปกันแล้วนะครับผมสำหรับสรุปนะครับผมได้ทำตารางเนาะเพื่อให้ดูแล้วเข้าใจง่ายนะครับทางด้านซ้ายสุดนะครับก็จะเป็นสายของผู้เล่นต่างๆ F2P คือสายฟรีแท้ 100%เนาะ Moon คือเติมพอรายวันอย่างเดียวแล้วก็ BP คือเติม Battle Pass อย่างเดียวแล้วก็ Moon บวก BP เนี่ยคือเติมทั้ง 2 เลย จะเห็นได้ว่าผู้เล่นสายฟรีแท้นะครับในเวอร์ชันนี้จะได้ทั้งสิ้น 7,760 Primogems นะครับแต่ถ้าหากว่าคุณไม่ลงคอนเทนต์ End Game อย่าง Abyss แล้วก็คุณจะได้ 5,960 Primogems นะครับผมแต่ถ้าคุณทำทุกอย่างเลยลง Abyss ด้วยเติม Battle Pass เติมพอรายวันด้วยเอาไปเลยจุกๆ 12,220 Primogems นะครับสำหรับถัดไปก็จะเป็นในส่วนของสรุปสุดท้ายนะครับผมก็จะทำการเปลี่ยนตัว Primogems นะครับให้อยู่ในรูปของ Intertwined Fate หรือว่าเม็ดกาชาสีชมพูนั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้าตัวเม็ดกาชาสีชมพูนะครับสายฟรีแท้จะได้ทั้งสิ้น 58 เม็ดหรือว่า 58 rolls นะครับแต่ถ้าคุณไม่ลง Abyss เนี่ยจะได้ 47 roll นะครับแต่ถ้าทำทั้ง 2 อย่างเลยลง Abyss ด้วยแล้วก็เติมพอรายวันเติม BP ด้วยเนี่ยจะได้ทั้งสิ้น 90 rolls แบบจุกๆกันไปเลยนะครับผมสำหรับใครมีแผนที่จะกดกาชาในเวอร์ชัน 4.6 นี้ก็ขอให้โชคดีกับการกดกาชาด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวละครใหม่หรือว่าจะเป็นตัวละคร rerun ก็ขอให้โชคดีนะครับผม 10 rolls ทองออกกันรัวๆแบบไม่หลุด rate ไปเลยนะครับผมสุดท้ายนี้ผมคงจะต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบพระคุณทุกท่านมากครับที่เข้ามารับชมรับฟังนะบ๊ายบายจ้า